ครับก็เป็นเกมที่ค่อนข้างสนุกนะครับ แต่ว่า เรามาแบ่งแต้มได้เนี่ยก็ถือว่าโชคดีแล้วนะ เพราะดูสภาพสนามสภาพกองเชียร์แล้วก็อดหวั่นไหวไม่ได้เหมือนกัน
กดดันไหมครับแมตช์นี้
แต่ก็กดดันครับนักฟุตบอลเราก็ส่วนมากก็จะมาจากทางใต้
อืม
แต่ว่าก็จิตใจก็เข้มแข็งอยู่แล้วแหละแต่ว่า น้องก็เห็นอยู่แล้ว
ครับ
ก็ไม่เป็นไรครับก็ธรรมดาของกองเชียร์นะครับเขาก็อยากให้ทีมเขาชนะ อันนี้ทางเราก็พยายามเล่นให้สุภาพกันที่สุดแล้ววันนี้
ครับ
ก็ดีใจครับที่สามารถเก็บแต้มจากพิษณุโลกได้แต้มหนึ่งครับ
ตอนนี้อยู่อันดับหนึ่งแล้วนะฮะมี13 คะแนน
ก็คิดว่าราชบุรีก็คงเสมอกับเลยใช่ไหมวันนี้
เสมอครับ1-1
ครับก็คงจะเป็นที่หนึ่งไปเรื่อยๆน้อง
อืม
จนกว่าจะได้แชมป์
แล้วดิวิชั่นหนึ่งครับมีการเตรียมทีมเตรียมตัวยังไงบ้างครับ
ยังไม่ถึงกับเตรียมเท่าที่ควรหรอกครับ แต่ก็ได้คุยเบื้องต้นกันไว้พอสมควรแล้ว ทั้งเรื่องสปอนเซอร์ทั้งเรื่องของตัวนักฟุตบอลนะครับ แต่ก็จะใช้ชุดนี้เป็นหลักฮะ
อืม
แล้วก็จะมีเด็กพัทลุงที่เขาไปเล่นอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยก็ติดต่อมาที่เขาเล่นระดับ สูงกว่าดิวิชั่น2นะก็ติดต่อมาหลายคนแล้วเหมือนกันครับ ก็อยากได้เด็กพัทลุงเหมือนกันครับ แต่ส่วนหนึ่งก็ต้องเอาทีมนี้เป็นทีมหลักอยู่ก่อน
อันนี้คือทีมหลักแล้วจะเสริมตัวนี่เยอะไหมครับพอจะบอกได้ไหมครับว่าเสริมขนาดไหน
ครับ ก็เสริมมาอีกประมาณ 4-5 คนครับ ที่ได้ประสานไว้เบื้องต้นแล้ว ก็จะลงตัวกับทีมนี้แหละครับ น้องก็เห็นอยู่แล้ว
อ่ะฝากแฟนๆพัทลุงหน่อยครับสำหรับนัดหน้า
ครับก็ขอบพระคุณเนี่ยทีม กองเชียร์แฟนคลับนะครับ ซึ่งติดตามกันมา1รถบัส แล้วก็สำหรับนัดหน้าเนี่ย เต็มที่แน่ครับพัทลุงกับราชบุรี น้องไปดูได้เลยจะมากกว่านี้นะฮะ ก็ขอบคุณทีมพัทลุงที่ทำให้เสมอวันนี้ก็ขอบคุณกองเชียร์ที่อยู่ทางบ้านนะครับ ซึ่งดูโทรทัศน์เนี่ยแล้วก็จะดูของน้องที่จะออกมาเดือนนี้ใช่ไหม
ครับ
โอเคครับสวัสดีครับน้อง
ครับ
ครับครับ เดี๋ยว